せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่131สิ่งที่เห็นทำให้นางชะงัก หลิวเจ้าเว่ยมองเห็นเนี่ยเถียนชิงยืนอยู่ตรงปลายทาง เขากำลังมองมาที่ตนกับฮ่องเต้เงียบๆ หญิงสาวรู้สึกอึดอัดใจ นางไม่กล้ามองว่าเนี่ยเถียนชิงมีสีหน้าเช่นไร ประจวบกับฮ่องเต้ดึงตัวนางไปกอด กดหัวนางให้พิงกับไหล่กว้าง หลิวเจ้าเว่ยอดขืนตัวเอาไว้ไม่ได้ นางรู้สึกร้อนใจ เมื่อคิดว่าเนี่ยเถียนชิงกำลังดูภาพเหล่านี้อยู่ แต่ขณะเดียวกัน นางก็ไม่อาจทำพิรุธให้ฮ่องเต้สงสัย สุดท้ายจึงได้กัดฟันนิ่ง อยู่ในอ้อมแขนฮ่องเต้อู่เหอตี้ เราให้คนดูฤกษ์เอาไว้แล้ว หลังจากปีใหม่ เราจะให้กรมพิธีการรับเจ้าเข้าวัง หลิวเจ้าเว่ยรู้สึกขมฝาดในลำคอ นางนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะทูลตอบเสียงหวาน การได้รับใช้พระองค์นับเป็นวาสนาสูงสุดของหม่อมฉัน ช่วงนี้ราชสำนักวุ่นวาย เราอาจไม่มีเวลาติดต่อเจ้า รอเราจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย อย่าฟุ้งซ่าน ฝ่าบาทกลัวหม่อมฉันจะคิดถึงพระองค์ จนไม่เป็นอันทำอะไรหรือเพคะ หรือไม่จริงเล่า ฮ่องเต้ทรงสวน หลิวเจ้าเว่ยยิ้มรับหน้าเอ็นดู นางลอบมองผ่านไหล่ฮ่องเต้อีกครั้ง เห็นด้านหลังเนี่ยเถียนชิงที่กำลังเดินจากไป มือใต้แขนเสื้อของนางกำแน่นขึ้น แต่สีหน้าของนางไม่เปลี่ยน หญิงสาวหันมากราบทูลออดอ้อน หม่อมฉันออกมานานแล้ว ท่านย่าคงเป็นห่วง เช่นนั้นเจ้าก็กลับไปก่อนเถอะ เราจะให้ทหารตามไปส่ง ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท หญิงสาวถอนสายบัวอย่างอ่อนช้อย แล้วหันหลังจากไปในทางที่ตนเพิ่งเดินผ่านมา ฮ่องเต้มองตามนางในดวงใจ เดินห่างออกไป แล้วเรียกองครักษ์ของตนเข้ามา เมื่อครู่ใครเข้ามาที่นี่ เขาเป็นผู้ฝึกยุทธย่อมรู้สึกอยู่แล้วเมื่อมีคนเข้ามาใกล้ เป็นใต้เท้าเนี่ยเถียนชิงพะยะค่ะ พระเนตรเย็นเยือกลงวูบหนึ่ง หลิวเจ้าเว่ยกับเนี่ยเถียนชิงรู้จักกันมาก่อนหรือไม่ คิดว่ารู้จักกันพะยะค่ะ เพราะใต้เท้าเนี่ยเคยช่วยเหลือนาง ตอนเกิดเหตุที่จุดพักม้าทางไปจิ้นหยาง แล้วหลังจากนั้นล่ะ อาจจะเคยพบกันหลังกลับถงเยี่ยน แต่กระหม่อมไม่แน่ใจพะยะค่ะ ทำไมไม่เคยมีใครรายงานเรื่องนี้กับเรา พวกองครักษ์เงียบกริบฮ่องเต้มองพวกเขาอย่างสงสัย หากไม่มีอะไร ก็คงไม่แปลกที่พวกองครักษ์ไม่รู้ แต่ถ้าหากมีอะไรเล่า เขาส่งองครักษ์เงาติดตามหลิวเจ้าเว่ย แต่รายงานที่ได้แต่ละครั้ง ไม่เคยพูดถึงเนี่ยเถียนชิงสักครั้ง เช่นนี้ต้องนับว่าแปลกมาก ตรวจสอบคนของเราทั้งหมด พะยะค่ะฝ่าบาท นายท่าน หวังเซียวเห็นสีหน้าเนี่ยเถียนชิงไม่ดี ก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก เขารีบสั่งให้คนบังคับรถม้าออกรถ ฮ่องเต้มาที่นี่ได้อย่างไร เห็นว่ามาสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาสขอรับ คนอย่างนั้นนะหรือจะมาพูดเรื่องธรรมะ เนี่ยเถียนชิงแค่นเสียงเหอะในลำคอ ภาพที่หลิวเจ้าเว่ยอยู่ในอ้อมกอดฮ่องเต้อู่เหอตี้ยังติดตา แม้จะเตือนตัวเองให้แค่มอง และห้ามเข้าไปแทรกแซงแผนการของนาง แต่จะห้ามไม่ให้เขาไม่รู้สึกได้ ไม่ให้ถือสาได้อย่างไร สีหน้าเนี่ยเถียนชิงไม่ดีมาก หวังเซียวลอบคิดว่าคงเพราะหึงหวงแน่ เขาจึงสงบปากสงบคำไม่พูดอะไรอีก รถแล่นไปได้ระยะหนึ่ง ผู้เป็นนายก็เอ่ยขึ้นเสียงเย็น หยางไทเฮาส่งคนมาเชิญข้าทำไม บ่าวให้คนไปสืบแล้ว คิดว่าเกี่ยวกับหมอเทวดาฉี ข้าไม่รู้จักเขา แน่นอนอยู่แล้วขอรับ แต่หมอเทวดาฉีรู้จักกับท่านปู่ของนายท่าน หลังจากท่านปู่ของท่านยกสำนักให้บิดาท่านดูแล ก็กลับไปตระเวนรักษาคนอีก ตอนนั้นหมอเทวดาฉียังเป็นแค่หมอหนุ่มฝึกหัด บังเอิญได้พบอดีตเจ้าสำนัก เลยขอติดตามเขาอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนจะแยกย้ายกัน คาดว่าหมอเทวดาฉีจะรู้ว่าตระกูลเนี่ยเกี่ยวข้องกับสำนักเรา หยางไทเฮาคงอยากให้สำนักเราช่วยรักษาโจวอ๋อง สภาพอย่างนั้นยังคิดจะรอดอีกหรือ เนี่ยเถียนชิงได้รับถ่ายทอดเรื่องการใช้พิษจริง แต่การรักษาโรคพิสดารพวกนั้น เขาไม่ได้สนใจ ตั้งแต่ทำลายสำนักคุ้มภัยเดิมเมื่อ3 ปีก่อนลง เขาก็ไม่เคยเปิดผลึกตำราแพทย์ของปู่ขึ้นมาอีกเลย ดังนั้นต่อให้อยากจะช่วย ก็คงจะช่วยไม่ได้ นายท่านจะลองไปพบหรือไม่ เนี่ยเถียนชิงนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า ถ้าแค่มีลมหายใจอยู่ แล้วถือว่ารอดชีวิต ข้าก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ ในใต้ล่านี้ นอกจากหลิวเจ้าเว่ย เขาก็ไม่มีความเมตตาให้ใครทั้งสิ้น คืนนั้นมีรถม้ามารับเนี่ยเถียนชิงออกจากจวน แล้วส่งเขาลงที่ประตูด้านใต้ของวัง มีนางกำนัลมารับเขา แล้วพาเข้าวังไปอย่างลับๆล่อๆ ใช้เส้นทางคดเคี้ยวเกือบหนึ่งเค่อถึงไปโผล่ที่เรือนปีกในตำหนักเป่ยหยวน หยางไทเฮาอยู่ที่นั่นแล้วตอนที่เขาไปถึง เนี่ยเถียนชิงคำนับนางตามมารยาท เสร็จสรรพนางก็สั่งให้เขานั่งบนเก้าอี้ บอกอย่างไม่อ้อมค้อม หมอฉีบอกกับอ้ายเจียว่า เจ้าพอจะมีช่องทางติดต่อสำนักลับ ที่มีฝีมือทางการแพทย์ นั่นอาจจะช่วยชีวิตโจวอองได้ หากเจ้ายินดีช่วย อ้ายเจียจะจดจำเรื่องนี้ไว้เป็นบุญคุณชั่วชีวิต หยางไทเฮากล่าวอย่างรวบรัด ด้วยเคยชินที่ทุกคนต้องเกรงใจ และยอมลงให้นางเสมอ นางเห็นว่าเนี่ยเถียนชิงเป็นแค่ขุนนางหนุ่มผู้หนึ่ง ไร้ภูมิหลัง และคงมีใจทะเยอทะยาน ต้องรู้จักเอนไหวตามแรงลม เนี่ยเถียนชิงยกชาขึ้นเปิดฝาจอก ค่อยๆไล่ควันอย่างใจเย็น นานหลายอึดใจก็ไม่ได้ตอบกลับหยางไทเฮาแต่อย่างใด ใต้เท้าเนี่ย ไทเฮาทรงตรัสกับท่านอยู่นะ จิ้งมามาอดไม่ได้ที่จะเตือน เนี่ยเถียนชิงจิบชาแล้ววางลงที่โต๊ะด้านข้าง ไทเฮาอาจจะไม่รู้นิสัยกระหม่อม ถ้าสิ่งใดไม่มีข้อแลกเปลี่ยนที่สมน้ำสมเนื้อ ไม่มีทางที่กระหม่อมจะแลกเปลี่ยนด้วยอยู่แล้ว พูดกันตรงๆ ด้วยฐานะของพระองค์ยามนี้ ฝ่าบาททรงหวาดระแวง และจับตามองพระองค์อยู่ทุกฝีก้าว บุญคุณที่พระองค์พูดนั้น ไม่แน่ว่าจะสามารถตอบแทนกระหม่อมได้ นี่เจ้า จิ้งมามาตะคอกขึ้น แต่หยางไทเฮาตัดบทนาง ออกไปข้างนอก ข้าจะคุยกับเขาเอง แต่ไทเฮาเพคะ ออกไป ไทเฮาตรัสเด็ดขาด จิ้งมามาเลยเดินคอตกออกไปจากห้อง เนี่ยเถียนชิงมองภาพตรงหน้าอย่างเย็นชา ไม่เหมือนการเล่นละคร เมื่อเขาอยู่ในราชสำนัก หรือเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ไทเฮามองออกว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีความกลัว หรือกังวลเลยแม้แต่น้อย แล้วเจ้าคิดว่าการแลกเปลี่ยนชนิดไหน ถึงจะสมน้ำสมเนื้อ เป็นสิ่งที่เห็นประจักษ์ได้ทันที และได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เนี่ยเถียนชิงกล่าว พระองค์อยากได้หนึ่งชีวิต ก็ต้องแลกด้วยหนึ่งชีวิต เจ้า ถ้าหากข้าไม่แลก แต่เอาเรื่องที่เจ้าข้องเกี่ยวกับสำนักลับ ไปบอกฮ่องเต้เล่า เช่นนั้นคนที่เสียประโยชน์ก็คงมีแต่พระองค์ เขาแสยะยิ้ม นับตั้งแต่ที่กระหม่อมกล้าที่จะก้าวเข้ามาสอบต่อหน้าพระพักตร์ก็ไม่เคยหวาดกลัวว่าจะถูกเปิดเผยความสัมพันธ์สายนี้ กลับกัน ไม่แน่ว่าฮ่องเต้จะลงโทษกระหม่อม บางทีอาจจะเล็งเห็นประโยชน์ และใช้งานกระหม่อมมากขึ้นเสียด้วยซ้ำ ไทเฮารู้สึกพูดไม่ออก เมื่อเห็นสีหน้ามั่นใจของเนี่ยเถียนชิง มันก็ไม่แน่ไม่ใช่หรือ ฮ่องเต้เป็นสัตว์ร้ายที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย บางทีเขาอาจจะฆ่าเจ้าก่อนถามเสียอีก ต่อให้เป็นเช่นนั้น แล้วพระองค์จะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ หากกระหม่อมตายไม่เท่ากับปิดประตูสุดท้ายของโจวอ๋องไปด้วยหรือ หยางไทเฮามือสั่น นางรู้สึกว่าร้อนจนต้องถอดปลอกเล็บออกอย่างลวกๆ เจ้ามั่นใจแค่ไหนว่าจะช่วยลูกข้าได้ เรื่องนั้นกระหม่อมค่อนข้างแน่ใจว่าสำนักลับจะช่วยให้โจวอ๋องมีลมหายใจอยู่ได้ หยางไทเฮาฟังแล้วก็เงียบลง จนถึงตอนนี้มีเพียงเนี่ยเถียนชิงคนเดียวที่กล้ารับรองกับนางว่าจะรักษาชีวิตโจวอ๋องได้ ถ้าข้ายินดีแลก เจ้าจะคิดราคาอย่างไร เนี่ยเถียนชิงยิ้ม เขาได้ยินท้องฟ้าด้านนอกคำรามสนั่น เปลวไฟในตะเกียงไหววูบเพราะแรงลม คล้ายว่าพายุฝนกำลังจะตั้งเค้าอีกครั้ง ชายหนุ่มมองพระพักตร์กังวลของหยางไทเฮา แล้วค่อยๆเอ่ยเสียงเย็นยะเยือก กระหม่อมต้องการให้ฮ่องเต้ไม่อาจแต่งสนมใหม่ได้อีกเลยใน3 ปีนี้ หากไทเฮาจัดการเรื่องนี้ได้ เรื่องโจวอ๋องก็ไม่ใช่ปัญหา สนมงั้นหรือ ฮ่องเต้ไม่ให้ข้าสอดมือเรื่องฝ่ายใน แล้วข้าจะหา เสียงของไทเฮาสะดุดลง เมื่อนึกถึงวิธีการบางอย่างได้ ดวงตาของนางเบิกโพรง หันไปมองหน้าเนี่ยเถียนชิงอย่างตื่นตระหนก นี่เจ้า นี่เจ้า เนี่ยเถียนชิงหัวเราะในลำคอมองนาง หนึ่งชีวิต แลกหนึ่งชีวิตอย่างไรเล่าพะยะค่ะ เจ้ามันอำมหิตยิ่งนัก หยางไทเฮาโกรธจนตัวสั่น สำนักเราไม่ใช่สำนักฝ่ายธรรมะ มิได้ทำทุกสิ่งเพื่อการกุศล เราหากินบนเลือดและซากศพของคนมากมาย ข้อตกลงทุกครั้งจะต้องไม่เสียเปรียบ จะมาเรียกร้องหาน้ำใจจากเรางั้นหรือ ไทเฮาทรงไตร่ตรองดูเถอะพะยะค่ะ ทรงจะเลือกชีวิตของใคร ออกไปซะ ออกไปเดี๋ยวนี้ เนี่ยเถียนชิงลูบชุดของเขาพลางลุกขึ้น สีหน้ากลับมาเป็นเฉยเมยไร้อารมณ์ ดวงตาคมปลายมองหยางไทเฮาที่โกรธจนตาแทบถลนออกมาอย่างไม่ยีระ ทรงไตร่ตรองให้ดีว่าจะตกลงหรือไม่ สัญญานี้นับว่าเท่าเทียมทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครติดค้างกับใคร ออกไป นางตะเบงเสียงไล่แข่งกับเสียงฝนด้านนอก เนี่ยเถียนชิงถวายคำนับตามมารยาท แล้วเดินออกจากห้องนั้นโดยไม่คิดเหลียวหลัง คนสกุลกวนถูกจับข้อหาเลี้ยงโจรป่า พวกเขาอุกอาจถึงขนาดเผาจวนทำลายหลักฐาน แล้วคิดจะหลบหนีไป กรมอาญาทำงานอย่างขมีขมัน รีบถวายฎีกาแก่สภาขุนนาง ฮ่องเต้รู้เรื่องนี้ก็ทรงกำชับให้กรมอาญาทำงานอย่างเด็ดขาด ทั้งยังมีพระประสงค์เบี่ยงเบนความสนใจจากสถานการณ์ในราชสำนัก จึงให้ประกาศเรื่องของสกุลกวนจนชาวบ้านรู้กันทั่ว พอสกุลกวนโดนจับ ปากหนักกันอยู่ไม่ถึงครึ่งชั่วยามเท่านั้น ก็ลากสกุลป๋ายมาลงน้ำด้วย แต่กรมอาญาเพียงแต่เรียกตัวคนสกุลป๋ายมาสอบสวนแต่ยังไม่ได้จับเข้าคุก เพราะยังไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน แต่มีการสั่งให้ทหารเฝ้าที่หน้าจวนสกุลป๋าย ห้ามให้คนหลบหนีแม้แต่คนเดียว คนสกุลป๋ายก่อนหน้านี้เห็นป๋ายสู่อิงได้รับบาดเจ็บกลับมา ก็ทั้งโกรธทั้งเดือดดาลกันอยู่แล้ว แต่เพราะไม่กล้าลงมือทำอะไรสกุลเจิน จึงเก็บงำความแค้นนี้ไว้เงียบๆ แต่ไม่นึกว่าสกุลกวนจะโดนจับ แล้วซัดทอดมาถึงพวกเขาโดยตรง คนสกุลป๋ายโกรธมาก แม้จะยังไม่ถูกขังคุก แต่ทุกคนรู้ว่าอีกไม่นานคงไม่รอดไปได้ ยามนี้จะหนีก็ไม่ทันการแล้วนายท่านสกุลป๋ายคิดอ่านอยู่นาน ก็ตั้งใจแก้ไขบัญชี และหลักฐานหลายอย่างในมือ เพื่อเตรียมจะโยนน้ำสกปรกให้พวกสกุลเจินรับแทน ฝั่งสามตระกูลที่พัวพันการชุบเลี้ยงโจรป่า ต่างก็วุ่นวายใจไปตามๆกัน ส่วนหลิวเจ้าเว่ย นางเอ๋ยชื่นชมปานเก๋อหัวที่ทำการรอบคอบ จนเรื่องใกล้จะลุล่วง เพียงแต่รอเวลาดูบทลงโทษของพวกมันเท่านั้น นางให้ปานเก๋อหัวไปพักได้ ส่วนตัวเองเอาแต่นิ่งเงียบอยู่ในห้อง นานหลายชั่วยาม ก็เอาแต่นั่งอยู่ริมหน้าต่างไม่ขยับเขยื้อน ดูเหม่อลอยผิดปกติ จนพวกสาวใช้แอบกังวล พี่สาว เมื่อวานไปที่อาราม เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือไม่ เหตุใดวันนี้คุณหนูดูใจลอยนัก มีฝูแอบกระซิบถามอาเจินเบาๆ อาเจินมองหลิวเจ้าเว่ย แล้วนึกถึงที่นายสาวเจอกับฮ่องเต้เมื่อวาน ก็ส่ายหัวพรืด เรื่องนี้ให้ผู้อื่นรู้ไม่ได้เด็ดขาด คุณหนูคงมีเรื่องคิดไม่ตก พวกเจ้าอย่าห่วงเลย อาเจินว่าหลิวเจ้าเว่ยไม่สนใจพวกสาวใช้ นางกำปิ่นหยดน้ำค้างไว้ในมือ แล้วนึกถึงแผ่นหลังของเนี่ยเถียนชิงที่เดินจากไป ภาพนั้นติดตานาง ราวกับว่านางทำสิ่งใดพลาด จนเป็นความรู้สึกผิดติดตัว หญิงสาวอยากจะหยุดคิด แต่ก็หยุดไม่ได้ นางกังวลว่าตัวเองในสายตาของเนี่ยเถียนชิงจะกลายเป็นคนยังไง ถึงนางจะไม่ได้ห่วงเนื้อหนังมังสาของตนเอง แต่นางไม่อยากให้เขารังเกียจนาง คนคนเดียวในใต้หล้าที่นางไม่อยากให้เขามองนางด้วยสายตาผิดหวัง หลิวเจ้าเว่ยไม่คิดว่าตนทำสิ่งใดผิด การเข้าใกล้ฮ่องเต้เป็นแผนที่นางต้องเสียสละ พยัคฆ์ร้ายที่คร่ำหวอดอยู่ในราชสำนัก อย่างฮ่องเต้อู่เหอตี้ เขาสามารถแยกแยะได้แน่นอนอยู่แล้ว ว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดปลอม หากคิดจะหลอกคนระดับนั้น แต่ไม่กล้าทุ่มเท ก็เหมือนพาตัวเองไปตายเท่านั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยเถียนชิงเคยแสดงท่าทีเรื่องนี้อยู่บ้าง แต่นางไม่ได้เก็บมาคิดจริงจัง แต่ครั้งนี้เขามองนางที่ทำเรื่องแบบนี้กับตา แม้จะไม่ได้ต่อว่าอะไรสักคำ แต่หลิวเจ้าเว่ยกลับรู้สึกเหมือนตนทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ ทำไมถึงรู้สึกเช่นนี้นะ ทำไม โฮเจียเลอต้องพักรักษาตัว ไม่อาจจะตระเวนไปไหนได้ เฉินหลงปัวจึงสั่งให้คนคอยจับตาดู ส่วนเขากลับมาอยู่ที่จวนสกุลเฉินในถงเยี่ยน คนในจวนที่ดูจะยินดีที่สุดคงเป็นเฉินซุย เขาขยันขยอให้พี่ชายประลองฝีมือกับตนทุกวัน ทั้งฝึกดาบฝึกยิงธนู วันทั้งวันมีแต่เหงื่อโซมกาย เฉินหลงปัวไม่ถือสาความกระตือรือร้นของเฉินซุย ทั้งยังช่วยฝึกเขาอีกขนานใหญ่ แต่เวลาพัก แม่ทัพหนุ่มก็อดเหม่อลอยไม่ได้ เขาเอาแต่คิดวนเวียนเรื่องฮูหยินสกุลเฉินผู้นั้น กับหลิวเจ้าเว่ย ยิ่งนานยิ่งคิดเป็นกิจวัตร เฉินซุยคอยสังเกตท่าทางของพี่ชายอยู่ตลอด เขาสงสัยว่าเฉินเฟยฉีกำลังตกอยู่ในห้วงรัก วันนี้สบโอกาส เขาจึงแกล้งแย่ถามผู้เป็นพี่ พี่ชาย ท่านอายุตั้ง28แล้ว เหตุใดข้ายังไม่เห็นหน้าพี่สะใภ้สักที เฉินหลงปัวชะงักอึ้งเล็กน้อย ก่อนจะถอนหายใจ ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ไม่ใช่เรื่องของเด็กอะไรกัน ว่ากันว่าในวัยเยาว์นี่แหละคือความรักงอกงามผลิบานที่สุด เฉินสุยพาร่างกายเก้งก้าง เดินอ้อมมาซุดนั่งข้างเฉินหลงปัว ว่ากันว่าชีวิตชายชาติทหารนั้นไม่แน่นอน วันทั้งวันเสี่ยงอันตรายนับไม่ถ้วน หากรีบมีทายาทได้ก็ควรรีบมี ปล่อยไว้นานเข้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน จะเป็นบาปติดตัวที่ไร้ทายาทสืบสกุล เจ้านี่พูดจาเหมือนคนแก่ เฉินหลงปัวหัวเราะเฮ่อเฮ่อไม่ใส่ใจเขา ข้าพูดจริงๆนะ ถือโอกาสช่วงที่ท่านอยู่ถงเยี่ยน หากสนใจสตรีคนใดก็ตบแต่งเสียเถอะ หรือไม่ก็เกี่ยวผาพวกนางเสีย ไม่อย่างนั้นพ่อข้าคงเลือกแทนท่าน เจ้าหมายความว่าอย่างไร ก่อนที่ท่านจะหายไปครั้งล่าสุดข้าได้ยินว่าพวกสกุลจางมาเรียบเคียงเรื่องการแต่งงานของท่านได้ยินว่าคุณหนูรองสกุลจางอยู่ในวัยเหมาะสมจะออกเรือนต้าถงเราบูแต่งกับบูบุญแต่งกับบุญพวกสกุลจางคงเห็นว่าท่านพี่เหมาะสมที่สุดในหมู่ชายโสดฝ่ายบูแล้วล่ะเฉินสุยพูดพร่ำไม่หยุดเฉินหลงปัวรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างเมื่อได้ยินเรื่องนี้เฉินสุยลอบสังเกตสีหน้าพี่ชายก็นึกสงสารสกุลจางที่ฝันสลาย หรือท่านมีสตรีใดที่สนใจอยู่หรือไม่ให้พ่อข้าไปทาบทามให้เธอคนอื่นจะได้ไม่ต้องฝันเฟื่องคิดจะเกาะสกุลเฉินเราปีนขึ้นที่สูงอีกฟังแล้วเฉินหลงปัวก็เงียบไปนานใบหน้าที่เขาคิดถึงเมื่อนึกถึงการแต่งงานมีแต่หลิวเจ้าเว่ยแต่สตรีผู้นั้นไม่แน่ว่าจะเต็มใจแต่งกับเขา พูดน่ะง่ายแต่ไม่แน่ว่าไปสู่ขอแล้วจะสำเร็จเสมอไป บ้านนางเป็นขุนนางฝ่ายบุญอีกทั้งหลิวเฉียนมักจะแสดงตัวอยู่ฝ่ายฮ่องเต้เขาต้องหาทางกันตัวเองออกจากฝ่ายบูจนหมดจดแน่ ขอแค่สตรีมีใจบ้านนางยินยอมหรือไม่ก็ง่ายนิดเดียวเฉินสุยยืดอกราวกับว่าเขาช่ำชองเรื่องนี้เป็นอย่างดี ท่านหาทางไปตกลงกับนางในดวงใจเสียพวกสตรีชอบของสวยๆงามๆชอบคำพูดคำหวานเอาใจท่านรู้จักทำให้นางพอใจหลังจากนั้นก็กล่อมนางให้หนีตามโอ้ยอย่าตีข้า หนีตามอะไรกันเจ้าเด็กนี่เฉินหรูเหยียนตีลูกตัวเองไปเต็มมือ ข้าพูดจริงนี่ท่านพ่อหากบ้านฝั่งนั้นไม่ยอมท่านก็พาหนีตามหรือตกลงกับนางในดวงใจทำอะไรผิดธรรมเนียมสักหน่อยคราวนี้ไม่แต่งก็ต้องแต่งไม่ดีตรงไหนกัน เจ้าเด็กนี่พูดจาเพ้อเจ้อเจ้าอย่าไปฟังเขาราชครูเฉินรู้สึกปวดหัวกับลูกชายยิ่งนัก ที่สำคัญคือผู้หญิงต้องเต็มใจตราบใดที่นางมีใจให้ท่านนางก็ยินดีหาทางให้ได้แต่งกับท่านทั้งนั้นแหละเฉินซุยตบบ่าเฉินหลงปัวปุปุ อย่างที่ข้าบอกเอาใจนางให้ดีนางตกลงเมื่อไหร่ก็ฉุดเลย วันนี้ถ้าไม่โดนตีเจ้าเด็กนี่คงนอนไม่หลับจริง ไม่นะไม่นะท่านพ่อไม่ ตำหนักอันอ๋องมีงานเลี้ยงอีกครั้งแม้จะฉุกละหุกวุ่นวายกว่าคราวที่แล้วแต่บรรยากาศดูมีเกียรติกว่าคราวที่แล้วมากเพราะฮ่องเต้กับฮองเฮาต่างพระราชทานของมีค่ามาให้หน้าเจ้าสาวมากมายอีกทั้งลี่กุ้ยเฟยยังกล้ำกลืนความโมโห ส่งของขวัญมาอวยพรอีกด้วย หลิวเจ้าอี้ขังตัวเองอยู่ในห้อง นางร้องไห้จนหยุดร้อง แล้วร้องใหม่ไม่รู้กี่รอบ เสี่ยวชิงยอมแพ้ที่จะปลอบใจผู้เป็นนายแล้ว ส่วนหลิวช่างอิง นางออกไปสอดส่ายสายตา หวังจะสืบข่าวจากเรือนพระชายาคนใหม่ กระทั่งเช้าอีกวัน นางได้ยินพวกบ่าวบอกว่าอันอ๋องไม่ได้เข้าหอกับหลานชัยซิน นางก็รีบกลับมาที่เรือนของหลิวเจ้าอี้ พระชายา พระชายาเจ้าคะ นางสารเลวนี่ยังมีหน้ากลับมาอีกหรือข้านึกว่าเจ้าตามไปรับใช้นางหลานชัยสินที่เรือนนู่นแล้ว หลิวเจ้าอี้เอ็ดนางทันทีที่เห็นหน้า หลิวช่างอิงไม่ถือสา นางรีบยิ้มประจบ พระชายา ข้ามีข่าวดีมาบอกเจ้าค่ะ ข่าวดีอะไร ข้าไม่มีอารมณ์ฟังทั้งสิ้น แต่เรื่องนี้ท่านน่าจะฟังสักหน่อยนะเจ้าคะ หลิวช่างอิงเอ่ยเย้าข้าได้ยินบ่าวที่เรือนพระชายาหลานบอกว่า เมื่อคืนท่านอ๋องไม่ได้ไปเข้าหอด้วยซ้ำเจ้าค่ะ หลิวเจ้าอี้ที่กำลังรู้สึกเบื่อโลก ดังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา นางหยัดตัวขึ้นนั่งตรงแล้วถามย้ำ เจ้าว่าอะไรนะ ท่านอ๋องไม่ได้เข้าหอกับนางหลานชัยสินงั้นหรือ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ